บรรยากาศนะครับบ้านโพนสูงทุกคน บุญบั้งไฟนะครับผม บุญบั้งไฟบ้านโพนสูง คนโคตรลายเลยคนมา ดิ้นบุญบั้งไฟนะฮะ ชมบรรยากาศบุญบั้งไฟ ดูครับบรรยากาศ คนหลายคนหลาย บรรยากาศนะครับในบ้านโพนสูงนะครับทุกคน บุญบั้งไฟประจำปีนะครับบ้านโพนสูงทุกคน เดี๋ยวคนมาเที่ยวเล่นบุญบั้งไฟนะครับ โคตรหลายทุกคน บรรยากาศในบ้านนะครับทุกคน คนเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่แล้ว ในบ้านโพนสูงบ้านใหญ่นะครับบ้านใหญ่ สบายดีทุกคนเด้อสบายดีเจอกับกับช่อง BAOFAI Channel นะครับวันนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับมาล่อลิ้นบุญบังไฟบ้านโพนสูงนะทุกคน ดูครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ บังไฟมาแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนะครับ อ่าบรรยากาศบุญบังไฟนะครับ ทุกคนก็ นี่นะครับคนเยอะมากเลยเรามาเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับบุญบังไฟบ้านโพนสูงนะครับ ทุกคนวันนี้เป็น ก็เป็นมือเขาจูดบังไฟกันนะฮะทุกคน เดี๋ยวมารอดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกล่องหน้าให้ทุกคนได้รับชมนะครับบุญบังไฟนะครับ ไปชมบรรยากาศบุญบังไฟบ้านโพนสูงทุกคน บรรยากาศโคตรม่วนเลย <laughs> นี่ไงไหม <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปลามวนคักนะปีนี้นะครับบุญบังไฟบ้านโพนสูงนะครับ ทุกคน โคตรมันโคตรม่วนเลยนี่ ว้าว ไอเด็กกำลังแบกบังไฟนะครับทุกคน ดูตรงโน้นกำลังแห่บังไฟนะฮะ กดมันกดมันเลย อ่า <laughs> คน อ่ามีแขกมาเยอะมากนะครับมาจูดบังไฟแล้วก็มารับชมนะ นะครับ ตรงโน้นกำมวลนะฮะ อ้าวนี่ ว้าโคตรเลย ตอนนั้นก็ติดตั้งนะนี่ ไอ้ฝรั่งคนนี้ ว้าม่วนคักม่วนคัก <laughs> นี่ บุญฝรั่ง นี่ ฝรั่งมาเล่นบุญบังไฟนะฝรั่งมาเล่นนี่ <laughs> ฝรั่งมาเล่นบุญบังไฟนะทุกคน <laughs> เออฝรั่งมาเล่นบังไฟ นี่ ยอดเลยยอดเลยมาจุดบังไฟ เออ แห่บังไฟแห่บังไฟตอนนี้ นี่กำลังแห่นะฮะ ไอ้ฝรั่งเป็นนะ บ่ธรรมดานะ ดูบรรยากาศแคมป์จะโจรนะฮะนี่ บรรยากาศ น้องไฟนะครับ ตกอยู่พุ่นเลย มาแล้วมาแล้ว กำลังมันกำลังมันกำลังมัน <laughs> บรรยากาศบุญบั้งไฟ ดีนะบุญบั้งไฟทุกคน คนมันเลย ตรงโน้นเป็นนุ่มโกซินนะฮะ นุ่มโกซิน ไปเฮนุ่มโกซินทางหน้านะครับผม นี่ตอนนี้กำลังแห่นะนี่ บางลูกนี้กำลังแห่นะทุกคน ของวัดนะของวัดบ้านโพนสูง นี่ผู้บ่าวมานำนี่ ลายสวยนะตรงนี้ลายสวยนะฮะ ลายสวย ลายสวยนะครับผมนี่ กำลังแห่ตรงนี้ ขอฟ้าขอฝนนะทุกคน เอ๊ โคตรสวยโคตรสวย <laughs> โคตรโคตรหลาย เอ้บรรยากาศ อ่ามันมวนนะฮะทุกคนบรรยากาศต้องไป เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังมานะ ว้าโคตรงามเลย ว้า โคตรเลยโคตรเลย โคตรเลย นี่ทีมงานเชียร์ด้านล่างนะ ไม่ธรรมดาจริงบังไฟ สุดยอดสุดยอดไปเลยนะครับนี่ เด็กน้อยชาวบ้านพ้นสูงกำลังเบิ่งบังไฟนะมาเบิ่งบังไฟนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวครับบรรยากาศ ของบังไฟ ดูบรรยากาศทุกคนนี่ ชมบรรยากาศรอบๆนะฮะ บนบังไฟ โคตรเลยโคตรเลย นี่ดีใจนะบังไฟบังไฟขึ้นสวยนะฮะบังไฟขึ้นสวยทุกคน โคตรม่วนเลยโคตรคักเลย คนคนโคตรหลายทุกคน เป็นทุ่งนาบ้านโพนสูงทุกคน ดูครับ อันนี้กำลังแห่อันนี้กำลังแห่นะ นี่ ดูครับกำลังแห่ สุดยอดไปเลยนะครับบุญบังไฟนะฮะ